เรื่อง พระธรรมราชาสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าด้วย พระพุทธทำนายของพระเจ้าปเสนทิโกศล ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาค ตรัสกับพระสารีบุตรว่า
ดูกรสารีบุตร เมื่อศาสนาของพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าล่วงไปแล้ว ในกัปนั้น คนทั้งหลายบังเกิดมีอายุห้าหมื่นปี ในกาลนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศล จักเป็นพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าธรรมราชา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระชนมายุห้าหมื่นปี ทรงมีพระวรกายสูงสิบหกศอก ทรงมีต้นกากะทิงเป็นต้นไม้ตรัสรู้ เมื่อพระศาสดาเสด็จดำเนิน ดอกปทุมใหญ่สองดอก ชำแรกแผ่นดินรองรับพระบาททั้งสอง ดอกปทุมดอกหนึ่งดอกหนึ่ง มีประมาณเท่าล้อรถ พระบาททั้งสองประทับยืนบนดอกปทุมที่ตั้งไว้แล้ว เกิดมีดอกปทุมหนึ่งดอก สำเร็จแล้วด้วยแก้วเจ็ดประการ ณสถานที่ประทับนั่ง มีต้นกัลปพฤกษ์อุบัติขึ้นต้นหนึ่ง มหาชนทุกคนอาศัยต้นกัลปพฤกษ์เลี้ยงชีพ คนทั้งหลายไม่ต้องทำไร่ไถนา ไม่ต้องทำมาค้าขาย ด้วยพุทธานุภาพ สมบัตินี้ได้เกิดขึ้นแล้ว ดูกรสารีบุตร พระโพธิสัตว์นั้น ได้บำเพ็ญบารมีสิบประการ ด้วยผลแห่งบารมีข้อหนึ่ง จึงทรงได้สมบัตินี้ ดูกรสารีบุตร ในกาลแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโกนาคมนะ พระโพธิสัตว์ปเสนทิโกศล ได้เป็นสุทธมานพ ในกาลนั้นสุทธมานพ รักษาปทุมที่มีดอกในสระแห่งหนึ่งทุกๆวัน เขาเก็บดอกปทุมวันละสองดอกไปขาย เขาซื้อข้าวสารเจ็ดกำมือด้วยค่าดอกปทุมสองดอก เขาเลี้ยงชีพด้วยการขายดอกปทุม วันหนึ่ง เขาได้เก็บดอกปทุมสองดอก และเดินไปตามทางเพื่อนำดอกปทุมไปขาย ขณะนั้น พระโกนาคมนะพุทธเจ้า เสด็จไปบิณฑบาตยังหมู่บ้าน ทอดพระเนตรเห็นสุทธมานพ ทรงพิจารณาสุทธมานพนั้น ด้วยพระสัพพัญญุตญาณแล้วทรงดำริว่า สุทธมานพนั้นเป็นพุทธวงศ์ ครั้นบำเพ็ญบารมีแล้ว ก็จักเป็นพระพุทธเจ้า บัดนี้ เราจักพยากรณ์หน่อแห่งพระพุทธเจ้านี้ ครั้นทรงดำริดังนี้แล้ว จึงได้ทรงแย้มพระโอษฐ์ มานพได้เห็นพระพุทธเจ้าที่ทรงแย้มพระโอษฐ์ จึงทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโลกนาถผู้เจริญ ข้าพระองค์มิใช่ญาติมิใช่สหาย เพราะเหตุไร พระองค์จึงทรงแย้มพระโอษฐ์ให้ปรากฏเล่า พระบรมศาสดาได้ตรัสพระดำรัสว่า ดูกระสุทธมานพผู้เจริญ เจ้าคนเดียวเป็นน้องชายร่วมมารดาร่วมบิดาเดียวกับเรา มานพได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เป็นน้องชายของพระองค์เมื่อไหร่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูกระมานพผู้เจริญ เมื่อภัทรกัปนี้ล่วงไปแล้ว มันทกัปเกิดขึ้นแล้ว ในกัปนั้น จะมีพระพุทธเจ้าสองพระองค์เสด็จบังเกิดขึ้น รามราชจักเป็นพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน เมื่อพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าล่วงไปแล้ว ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่า ธรรมราชา เราเป็นพระพุทธเจ้าก่อน ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าในภายหลัง เพราะฉะนั้น เราจึงกล่าวว่า ท่านจักเป็นน้องชายของเรา ด้วยประการฉะนี้ สุทธมานพสดับพระพุทธพจน์ มีจิตเลื่อมใส คิดว่า ธรรมดาว่าพระพุทธพจน์นี้ไม่มีเป็นสองเป็นจริงแท้เสมอ เราใช้ค่าขายดอกปทุมสองดอกเลี้ยงชีพ บัดนี้ จักถวายดอกปทุมสองดอกเป็นทานแด่พระพุทธเจ้า เขาจึงน้อมนำดอกปทุมสองดอกเข้าไปถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงรับเอาดอกปทุม แล้วประทับนั่งเหนือดอกปทุมสองดอกนั้น สุทธมานพเห็นพระพุทธเจ้าประทับนั่งบนดอกปทุมแล้วได้คิดอย่างนี้ว่า ขอแสงดวงอาทิตย์อย่าแผดเผาพระผู้มีพระภาคเจ้าเลย ครั้นแล้วจึงนำเอาต้นอ้อสี่ต้น มาปักไว้ทั้งสี่ทิศ เอาผ้าสองผืนมากางปิดกั้นแดด ถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วตั้งความปรารถนาว่า ข้าแต่พระโกนาคมนะสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอการถวายดอกปทุมและผ้านี้ จงเป็นปัจจัยแห่งพระสัพพัญญุตญาณเถิด ในการนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงพยากรณ์ว่า ขอความปรารถนา จงพลันสำเร็จแก่ท่าน เหมือนอย่างที่ท่านมีความดำริเถิด ในการนั้น เสียงนั้นดังกระฉ่อนไปเบื้องต่ำ ลงไปจนถึงนาคพิภพ เบื้องบนขึ้นไปจนถึงพรหมโลก ในการนั้น พระยานาคราชขึ้นมาจากนาคพิภพ ท้าวมหาพรหมลงมาจากพรหมโลก ท้าวมหาพรหมและพระยานาคราชเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคม ทูลถามพระศาสดาว่า ความปรารถนาของสุทธมานพจะสำเร็จหรือไม่พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูกระท่านผู้เจริญทั้งหลาย สุทธมานพใช้ผ้ากางกั้นหมอกและแดดให้เรา ทั้งกลางคืนและกลางวัน เพราะฉะนั้น เขาจะสำเร็จความปรารถนา เทวดาทั้งหลายทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเป็นความสำเร็จ อะไรเป็นเหตุปัจจัย อะไรพึงสำเร็จแก่สุทธมานพ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสบอกเทวดาทั้งหลาย ถึงความสำเร็จแห่งสุทธมานพนั้นว่า ดูกระเทวดาทั้งหลายผู้เจริญ เมื่อภัทรกัปล่วงไปแล้ว เกิดมีมันทกัปขึ้น ในกัปนั้น พระรามราชจักเป็นพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์ปฐม มานพนี้จักเป็นพระพุทธเจ้าในภายหลัง ในกาลนั้น เทวดาทุกหมู่เหล่า นาคราชทุกหมู่เหล่า มหาพรหมทุกหมู่เหล่า พากันสาธุการ บูชามานพนั้น เป็นการบูชาวิเศษยิ่งใหญ่ ดูกรสารีบุตร ด้วยผลที่สุทธมานพถวายดอกบัวสองดอก จึงบังเกิดดอกบัวสองดอกเท่าล้อรถ ในเวลาเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาท ด้วยผลที่มีขันติธรรม จึงบังเกิดต้นกัลปพฤกษ์ ด้วยผลที่ใช้ผ้ากั้นแดดถวาย จึงบังเกิดมีห้องน่ารื่นรม สำเร็จแล้วด้วยแก้วเจ็ดประการ ณสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประทับนั่ง และบรรทมนั้น ด้วยผลที่ถวายดอกปทุมสองดอกและชีวิต พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระชนมายุห้าหมื่นปี ดูกรสารีบุตร สถานที่ที่พระโกนาคมนะพุทธเจ้าพยากรณ์แล้วนั้น ได้เกิดมีต้นกัลปพฤกษ์ต้นหนึ่งแล้ว มหาชนทั้งหมด อาศัยต้นกัลปพฤกษ์นั้นเลี้ยงชีวิต ดูกราสารีบุตร มหาชนทั้งปวง ต้องการพบพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร หากไม่ได้พบไซ ก็ย่อมต้องการพบพระศาสนาของพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้า หากไม่ได้พบพระศาสนาของพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นไซ ก็ย่อมต้องการยิ่ง ที่จะได้พบพระศาสนา ของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระธรรมราชาสัมมาสัมพุทธเจ้า
เรื่อง พระธรรมราชาสัมมาสัมพุทธเจ้า จบ